สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาเจอกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันในบรรยากาศนี้มานานเท่าไหร่คะบอยเจอแต่คลิปแต่งนงแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอคลิปที่แบบไม่มาพูดนู่นนี่นี่ทำไมไม่มีรีวงรีวิวอะไรอย่างงี้มาแล้วจัดให้แล้วนิจาจะพยายามรีวิวแล้วก็ไม่โฟกัสอยู่นะ นะทีนี้มาตัวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องผิวแล้วก็ไปพูดถึงสิ่งของตัวหนึ่งซึ่งลองใช้แล้วเอาจริงๆคือชอบมันไม่ใช่มันไม่ใช่ครีมอ่ะมันไม่ใช่โลชั่นมันไม่ใช่อะไรเลยมันเป็นเครื่องเว้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเอาเอาตามตรงเลยเนี่ยคือก่อนหน้านี้เคยเห็นของ Panasonic ที่เขาทำมาเป็นเครื่องที่พ่นไอน้ำก่อนทาครีมอะไรเงี้ยแต่พี่ก็ไม่ได้สนใจเพราะพี่มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นเนาะมันก็ราคาแบบ สามพัน สี่พัน เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าซื้อเครื่องสำอางดีกว่าอะไรเงี้ยจนเนี่ยอ่ะเขาส่งมาให้แต่อันนี้ไม่ใช่ของ Panasonic นะฮะอันนี้ชื่อของว่า Nano Steamer ตัวของเนี่ยอะไรวะเลเรียตัวนี้ นะตัวนี้มันเป็นอะไรมันเป็นเครื่องพ่นไอน้ำนะคะก็คือใช้พ่นไอน้ำเพื่อเปิดรูขุมขนของเราเนี่ยคือ ตอนแรกที่ได้มาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอะไรดูเหมือนทีวีเล็กไหมครับตอนแรกที่ดิฉันได้มาก็รู้สึกเออไม่ใช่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 คือตอนแรกเนี่ยคือพี่ตุ๊กนะฮะพี่ตุ๊กสไตล์เนี่ยส่งมาให้ลองพิมพ์ได้นะในเพจของพี่ตุ๊กสไตล์เนี่ยเขามีเครื่องนี้อยู่นะก็เขาส่งมาให้ดูแล้วก็ลองแบบว่าเออให้อาร์มว่าลองใช้ดูไหมแล้วทีนี้อาร์มก็ไปดูเห็นเคยเห็นบล็อกเกอร์หลายๆคนพูดถึงพี่ส้มออริจิน่าส้มอะนะฮะก็ก็พูดถึงเจ้าตัวเนี้ยแต่ก็เคยไม่ได้ลองเลยวันนั้นเอามาปุ๊บเอามาลองดูสรุปคือเหมือนเราเอาเปิดเครื่องเนี้ยอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกก่อนว่ามันมันใช้ยังไงนะคือเจ้าตัวเนี้ยเรามา จะเอาเครื่องหรือสรรพคุณเอาสรรพคุณก่อนดีกว่าเปลี่ยนใจ <laughs> เอามาเรื่องของสรรพคุณคือมันจะช่วยอย่างแรกคือช่วยเปิดรูขุมขนใช่ไหมเราเหมือนล้างหน้าทางนู่นทางนี้เสร็จปุ๊บเปิดขนเปิดรูขุมขนอังไว้ประมาณห้านาทีเนี่ยเวลาเราทาครีมมันจะซึมดีซึ่งอันนี้มันซึมดีจริง คือครีมเนี่ยปกติเราทามันมันพี่คิดว่าเป็นแต่ก่อนมันเป็นเพราะแบรนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบใช้เจ้าตัวเนี้ยอังไว้ปุ๊บพอทาครีมเหมือนแบบผิวมันเปิดปุ๊บมันก็ดูดฟืบเข้าไปเลย แต่อย่าเราอย่าอังนานนะคะพี่ตอนแรกอ่ะพี่แบบไปอังจ่ออยู่อย่างเงี้ยน้องขาพี่ก็แบบ <laughs> หนูก็พี่ก็ไม่รู้ไงว่ามันอะไรไงกูไปอังอย่างเงี้ยแล้วคิดว่ายิ่งนานยิ่งดีสุดท้ายหน้ากูแตกไม่ได้ค่ะไม่ได้อังแบบพอประมาณตามที่เขาบอกแล้วก็ทาครีมอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เขาเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณห้านาทีทาปุ๊บเฮ้ยครีมซึมดีไว้แกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครเคยทำหน้าตามพวกคลินิกต่างๆเนาะแบบพวกคลินิกทำหน้าอย่างเงี้ยเวลาเวลาสมมติว่าเขาจะลอกสิวเซียนเขาก็ต้องเปิดรูขุมขนก่อนถูกไหมก็คือเขาจะแบบว่าเอาไอตัวไอที่เป็นไอเครื่องพ่นไอน้ำอย่างนี้แหละไอพ่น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 เข้ามาเพื่อให้รูขุมขนเปิดแล้วเขาค่อยมาแบบแปะ ไอตัวที่ลอกสิวเซียนอะไรหรือจะลอกหน้าอะไรเงี้ยค่อยลอกไปแล้วก็เอาแบบไอประคบยงประคบเย็นมาอะไรอย่างเงี้ยตามอะไรเงี้ยซึ่งเออ ตัวนี้ทำได้เหมือนกันค่ะก็คือเราอังอังไว้อย่างงี้ใช่ไหมแล้วค่อยแบบมาแปะลอกสิวเซียนอะไรเงี้ยมันก็จะออกดีขึ้นเหมือนรูขุมขนเราเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถใช้ทำผมได้แต่ยังพี่ยังไม่ได้ลองทำผมเลยอะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่ารูมันอยู่อย่างเงี้ยอ่ะอุ้ยน้ำหยดมันตั้งอยู่อย่างเงี้ย มาตั้งอยู่กับโต๊ะอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะเอาหัวพี่อะไปอังยังไงอะพี่ไปหาวิธีอังของพี่ก่อนนะคะถ้าเกิดใครรู้วิธีที่พี่จะเอาหัวเข้าไปอังกับ อี ไอ นี้ได้ก็บอกพี่ด้วยแต่เขาบอกว่าอังได้นะแต่จริงๆพี่ไม่ค่อยชอบผมสุขภาพดีเพราะว่าโอ๊ยโฟกัสสิ เพราะผมสุขภาพดีเนี่ยมันทำให้เซ็ตผมไม่ได้นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เรื่องผมไม่ตัดไปแต่เรื่องหน้าพี่ว่าโอเคแล้วก็มันดูมีความจำเป็นดีเนาะสำหรับตัวเครื่องเนี่ยประกอบอะไรด้วยมันจะมีเจ้าตัวแทงน้ำนะคะอยู่ข้างหลังเย้น้ำหกเต็มเลยมีแค่น้ำแล้วก็มันจะมีข้างหน้าก็จะมีเป็นสวิตช์ on off อย่างนี้นะคะพอ on off เสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการใช้เลยเนี่ยเอาวางก่อนได้ไหมวิธีการใช้คือเราก็ต้องเปิดเปิดโอ้ยโฟกัสทำไมไม่โฟกัสอ่ะ เราก็เปิดเครื่องเอาไว้ก่อนพอเราเปิดเครื่อง ปุ๊บประมาณไม่กี่นาทีเนี่ยมันก็จะมีไอออกมาแล้วหน้าที่ของเราคือเอาหน้าไปอังอังเสร็จปุ๊บเราก็ทาครีมจะทำอะไรต่อก็ว่าไปนะฮะราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยเอ่อมันอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเอ่อไม่แพงเกินไปเพราะสำหรับพี่นะถ้าเจ้าเครื่องเนี้ยราคาเลย สองพัน พี่จะไม่เอาแล้วอะ นึกออกใช่ไหมเพราะมันมีอย่างอย่างไอ้ Panasonic Panasonic มัน สามพันสี่ร้อย แพงไปอะพี่รู้สึกว่าแพงไม่เอาแต่พอตัวเจ้าตัวเนี้ยมันเท่าไหร่เองอะ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เออเออเออโอเคว่ะมันก็ถือว่าพอมาใช้ปุ๊บอ่ะโอเค หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่เสียดายตังค์แล้วเพราะว่าก็ใช้ทุกวันนี้อะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นจริงๆนะเออแต่ก็ไม่ไม่ใช่ให้มาอังแล้วแบบระหว่างวันอย่างเงี้ยไม่ใช่อังแค่ตอนทาครีม รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็เออเป็นอีกตัวหนึ่งที่เออพี่ว่าโอเคแล้วก็ตอนนี้ราคามันไม่สูงอะราคามันกำลังน่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปลองดูแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากได้แล้วก็อยากจะซื้อเจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งไลน์หรือทิ้งอะไรดีแบบจริงๆพิมพ์เข้าไปนะคะ Facebook อะตุ๊กสไตล์ค่ะ ที ยู ตุ๊กตุ๊กอะค่ะไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเลยพี่ตุ๊กขอโทษตุ๊กสไตล์นะพิมพ์เข้าไปแล้วก็สั่ง inbox ถามเถิมอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้จริงเดี๋ยวพี่จะทิ้งไลน์ข้างล่างไว้ให้แล้วก็ไปสั่งซะนะคะไม่ต้องมาสั่งกับพี่พี่ไม่ใช่คนขายและอันนี้นะคะอันนี้คือเขาส่งมาให้นะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขามาแบบให้ใช้ให้พูดนะคะนึกออกปะพี่อยากพูดเองเข้าใจพี่ไหม เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาหาว่าแบบไม่ลงรีวิวนู่นนี่นั่นเนี่ยมารีวิวให้แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากได้ก็ไปลองสอยมาใช้ดูซะมาใช้มาใช้ดูซะ กับเจ้าตัวนี้นะคะ Nano Streamer นะนะนะลองไปดูละกันอันนี้ก็ไปแล้วแค่นี้นะบ๊ายบาย